มากินมะม่วงจ้า
มองไม่เห็นหน้าเลย โอเคเห็นแล้ว มะม่วงตกลงมันเป็นมะม่วงมะม่วงอะไร มะม่วงจ้าเหรอ อืมมีขายที่ไหนพันธุ์นี้มะม่วงจ้านี่
มีขายที่นี่ มาต่อกิน
<laughs> พูดผิดชีวิตเปลี่ยน <coughs> พูดผิดชีวิตเปลี่ยน กินมะม่วงจ้าเอ้ามะม่วงจ้ามันเป็นแบบไหน ตลกใช่ไหมตลกนักใช่ไหมไม่ต้อง
กิน
<laughs> ขอโทษทันไหม ขอโทษทันไหม <laughs> สายตา สายตาถึงจะมะม่วงไม่จ้าแต่ก็ขอกินด้วยได้ไหมจ้า เออเจ้านี่ก็ได้เนาะเครียดหลาย เล็กๆน้อยๆ
อืม
เล็กๆน้อยๆอ่ะมีอะไรเราก็อย่ายอมกัน
อืม อืม
มีมีอะไรก็ยอมกัน เรายังไงเราก็อย่ายอมกัน
อืม
อืมยอมกันนะชิมหน่อย เพราะอะไร
มันเป็นยังไงไปอ่ะ
คือเพื่อนกัน
เราเพื่อนกัน
อืม
อืมเออจ้ะ
อืม
เพื่อนกัน
อืม อืม
<laughs> เราเพื่อนกัน
ว่าจะไม่กินแล้วแหละมะม่วง <laughs> กูจะไม่ได้กินแล้วเนี่ย อ๋อ อืม อันนี้ น้ำดอกไม้แม่นปะ
อืม
ตัวเนี้ย กัดคำแรกรู้เลย
ตัว เป็นตัวลูกสุดท้ายแล้วด้วย
อ้าวเหรออืม
ใช่หมดต้นแล้วเนี่ยลูกสุดท้ายแล้วที่จับเนี่ยเนี่ย
อือหือ หอมด้วยอ่ะ
ลูกสุดท้ายแล้วแล้วหน่วยสุดท้ายแล้ว อืม ไป ไปหาขาแล้วก็ไปเจอเขาร่วงอยู่ตรงใต้ต้นพอดีเลย
อืม
อืม
ต้นข่า
มันมันอยู่ใกล้ๆมันต้นขาไปอยู่ใกล้ต้นม่วง
มะม่วงอะไรไปอยู่ต้นข่า อ๋อนึกว่ามะม่วงออกจากลูกข่าเออ อันนี้ไม่ใช่เนี่ย อืมมันจะ มันจะติด รู้เลยว่ากลิ่นมันมันมันหวานปกตินะไอตัวแต่ว่า อือหือ เดี๋ยวไปเอาให้ดู
ยังอยู่ข้างบนอยู่เธอ โอ้ยเลเซอร์ตกใจหมดหล่นใส่พอดีเลย อีกลูกนึงหล่นเมื่อกี้นี่ตรงต้นดอกไม้อ่ะ
สองลูก มัน ไม่ได้สอยมากินมันโดนฝนละ
อืม
นี่เพื่อนร่วงเลย
ตัวนี้เพิ่งร่วงอันนี้ร่วงก่อนหน้านี้แล้ว
อืม อืมใช่ แล้วเธอก็ใกล้ร่วงแล้วตอนเนี้ย
มันจะร่วงก็เพราะนี่แหละเบอร์ นั่งเหยียดกันอยู่นี่โครมแน่
เอ้า ไปโดนอีกชิ้นหนึ่งแล้วเจ้ายังไม่ได้กินเหรอ
ๆกินแล้ว
น้ำดอกไม้นะ
อืม
อืม อืม กินหลายอ้วนมะม่วง
ไม่ทันแล้ว
จริง ไม่ทันแล้ว กินกับข้าวเหนียวอร่อย
อืม
ปลาเหรอ
ปลา หาไปนั่นมันอยู่นั่นแหละ มันอยู่ซอกหันปลาปลาตัวใหญ่ด้วย ปลาช่อน
อืม มีลูกคอกด้วยเธอ
อืม อ้าว
มีลูกมันด้วยแดงๆเลยนะ
งั้นก็จะพ่นพ่นคุมลูกมันอยู่
อืม ว่าเรื่องเป็ดเรื่องไก่เฮ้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  อะไร
เออติดคอมาเยอะเลย <laughs> โอ้ยพ่อใหญ่นี่ กินอยู่ดีๆมันเราเลิกเป็นเรื่องไก่ประสัน
อ๋อนึกถึงเพลงขึ้นมามันจะร้องกลัวติดลิขสิทธิ์ ร้องได้แค่นั้นแหละ อันนี้คลิปที่ ที่คอยที่คอยถ่ายคอยถ่ายคลิปสั้นอะแล้วคอยถ่ายให้เต้นแต่เจ้าอะก็ยังหัวยังหัวเต้นตัวเอง
โอ้
คลิปสั้นเนาะ คือเจ้าท่านาแล้วขาวแล้วเจ้าทำอะไรอยู่ แล้วคอยจะเต้นนะ ไอเนี่ยไม่สุกเลย
อืมยังไม่ได้พอกหน้าเลย
พักคอยแน่นะ เก็บ ตุ่มแตนยังอยู่
ฟื้นฟู ฟื้นฟูผิวหน้าหลังจากลงดำนา
ใช้ครีมอะไรดีอะ
ไม่รู้ว่า มีครีมอะไรก็ใช้หมดเลยตอนเนี้ยเร็วเลยไม่รู้ว่า
นั่นแหละมันเลยไม่รู้ว่ามันจะดีเพราะอะไรหรือว่ามันไม่ดีเพราะอะไร
ใช่ ใช่ มันไม่มันไม่มี
ฉะนั้นแล้วเราก็ต้องใช้เป็นอย่างๆไป เสียเป็นอย่างๆไป สมมติว่ายี่ห้อนี้ตัวนี้เราใช้แล้วมันไม่ดีเราจะได้รู้เราจะได้เลิก ถ้าสมมติว่าตัวนี้ดีเราจะได้รู้เราจะได้ใช้ <coughs> โอ้ยขอไป
อืม
เหมือนรถอ่ะ รถมอเตอร์ไซค์มีแต่สี่เกียร์ เธอต้อง ขับวันละเกียร์ ห้ามเกิน ห้ามเกินหนึ่งเกียร์ สมมติว่าเจ้าขับมอไซค์ไปเจ้าก็ใส่เกียร์หนึ่งไป จนกว่ารถมันจะพัง พอเกียร์หนึ่งมันพังอ่ะ เจ้าก็ใส่เกียร์สองพันต่อไปเจ้าก็ใส่เกียร์สอง ขี่เกียร์สองขี่ขี่ขี่ไป
จะไปบ้าบอยใส่
<laughs>
เสียทีละเกียร์ทีละเกียร์
เอา เขาเรียกว่าให้มันเป็นเรื่องๆเป็นอย่างๆไป แม่ นานๆจะได้มานั่ง เล่นหยอกกันชิวๆบางที เช้ามาไปใครไปมันค่ำมาก็มืดค่ำก็แทบจะไม่ได้ค่อยได้ทำอะไรเลย
อืม
ให้อาหารปลา
ว่า ว่าแต่ทำงานกรุงเทพเร่งกับเวลาเนาะ
อิ่มละ อยู่บ้านเหมือนกันแหละ
เมื่อบ้านก็เหมือนกันต้องเร่งกับบรรยากาศฝนฟ้า
อืม เบาเรื่องเป็ดเรื่องไก่
นี่แหละฝนไม่ตกนี่แหละ
เบาเรื่องเป็ดเรื่องไก่ ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ
เมื่อกี้ เมื่อกี้เอว เฮ้ย สวัสดีค่ะ
เอวได้เมื่อกี้นี่นะเอวเอวเอวเป็นเอวได้เมื่อกี้นี่นะ